ครับผม สวัสดีช่องทักษ์ อินดี้ครับผม เดี๋ยวมื้อนี้เฮ็ดแนวกินเดิกจักหน่อยครับ มีเมนูมานำเสนอครับผม คือเป็นผัดปลาดุกนาครับ ก็คือเป็นปลาที่เขาเจ้าสูบหนองครับผม แล้วเขาเจ้าเก็บบ่เบิดก็เฮาไปไต่เอาทีหลังครับ แต่ว่าสิมีหลายปลาอยู่ แต่ว่าผมสิเฮ็ดเมนูก็สิเป็นปลาดุกครับผม ผัดปลาดุก ขั้นตอนแรกเดี๋ยวขออนุญาตเอาปลาดุกไปสับก่อนครับ สับแล้วสิมาเบิ่งวัตถุดิบ นี่ครับผม วัตถุดิบของเฮาก็สิมีมะเขือครับ เขือลาย มะเขือที่เนียนได้แล้วครับ แล้วก็กระเทียม ใบมะกรูด มะพริก แล้วก็มะเขือพวงนะครับ บักแข้ง กับกระชาย แล้วก็ใบกะเพราผมไว้ตบท้าย อันตอนแรกก็สิเอา โอ้ย เอากระเทียมครับผม นี่ครับ กระเทียมสิตำ แต่ว่าบ่ให้มันเละครับ ลงเจียวแล้วก่อน ต้องเฮ็ดทอดปลาดุกก่อนครับ ต้องขอโทษขออภัยหน่อยครับผม อาจจะมีเสียงเอฟเฟกต์เข้ามาครับ สิเป็นเอฟเฟกต์รถมอไซค์ครับ เพราะว่าบ้านติดกับทาง ทางเดียวก็มีรถ 10 ล้อ รถพ่วง ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ครับผม ก็สินี่ครับ เจียวกระเทียมก่อน เมนูเดิกจักหน่อยครับผม ตอนกลางวันซุมื้อนี้ก็สุดยอดครับ ฮ้อน แต่ว่า 3-4 มื้อที่แล้วนี่ก็ฝนตกอยู่ แต่ว่าตกแบบลมส่วนหลายครับ ตกเพราะหลังคาเปียกก็ซื่อ มาถ่ากระเทียมเหลืองก่อน เดี๋ยวพอกระเทียมเหลืองแล้วเราก็สิเอาปลาดุกลงเลยครับ เอาปลาดุกลงเลย โอ้ ปลาดุกไซส์เล็กครับ แต่ว่าแซ่บ เป็นปลาดุกนาครับ มันสิบ่ค่อยตัวใหญ่ ตัวน้อยก็มี เบิ่งครับผม แบบน้อยจัดก็มีครับ คันบ่เอามามันก็ตายคือเก่า ผมบ่มีหนองสาปล่อย มันเป็นน้ำข้น ยังแต่ปลาดุกครับ เพราะว่าปลาดุกมันหมุ่นขี้ตมดี อันอื่นนี่ตายไปแล้ว เพราะว่ายามเว็นมันแดดจัด รับรองแซ่บแน่นอนครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมช่องทักษ์ อินดี้ แม่นสิบ่ได้ลงคลิปติดต่อกันก็บ่มีเมนูใหม่ๆ แล้วก็คลิปดีๆ ครับ ทักษ์ อินดี้ก็เลยบ่ขอลงดีกว่านะครับ คลิปที่แบบว่าซ้ำๆ กันก็บ่อยากลงครับผม ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามอยู่ครับผม แล้วก็ผู้ใดเข้าเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมครับผม กดติดตามเป็นกำลังใจทางช่องนำครับ ขอบคุณครับ กดซับสไครบ์กับกดติดตามอันเดียวกันครับผม แล้วคืนนี้ก็สินั่งกินกับข้าวสวยครับ ข้าวเจ้า เมียกับน้องก็ขึ้นนอนแล้ว แต่ว่ายังบ่ทันได้เดิกอยู่ครับ ประมาณ 2 ทุ่ม นี่ดีไปหาปลามาค่ำจักหน่อยครับผม บ่แม่นค่ำดอก ไปตั้งแต่หัวค่ำ มาพอดี 2 ทุ่ม ทันข้าวแลงพอดี ตัวยังไว้จะป่นอยู่ครับ นี่เฮ็ดแต่ตัวน้อยมันก็สิจ่งไว้จะป่นอยู่แล้ว นี่ เราเบิ่งในคลิปครับผม บ่ของน้องเนยกับของผมเองครับ เดี๋ยวสิป่นให้เบิ่ง สุก เดี๋ยวสิทอดไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวต้อนรับสมาชิกใหม่ก่อน อันนี้สิเป็นหมาน้องเนยเอามาครับ ว่ามีคนเอาไปปล่อยที่สะพานว่าซั่น สามตัวเลยปันกันกับหมู่คนละตัว เอามาเลี้ยงตัวหนึ่ง เลยตั้งชื่อมาบักหลง ก็สิทอดให้ปลาดุกมันสุกก่อนครับ มันจั่งบ่ติด เฮาจั่งสิเอามาปรุงอีกทีหนึ่ง เครื่องปรุงก็สิธรรมดาครับ ก็สิมีบักพริก ลืมบอกอีกทีหนึ่งครับผม ลืมใส่พริกแกงนำครับ แต่ว่าก็ให้ปลาดุกมันสุกก่อน ใกล้สุกก่อน ก็สิมีบักพริก ผงชูรส น้ำปลา ตามปกติครับผม แล้วก็ซีอิ๊ว นี่ผมว่ากะว่ามันกามแล้ว สิตามด้วยพริกแกงครับ บัดทีนี้ บ่ทันละสุกคักครับ แต่ว่าก็สุก 70% แล้ว แกง เมนูนี้ก็จะสิเผ็ดจักหน่อยครับ พอดีกินกับข้าวเจ้าครับผม หลายคนอาจสิเฮ็ดบ่คือกันครับผม บ่ว่ากันเนาะ เพราะว่าผมก็เฮ็ดสไตล์เท่าที่แบบเจ้าของเคยเฮ็ดเนาะ บางคนก็ผัดบ่ใส่คือกันครับผม แต่ว่าก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับ นี่สิแบบว่า สไตล์ของทักษ์ อินดี้ครับผม ผัดแบบนี้แล้วก็กินกับข้าวเจ้า ส่วนหลายอยู่เฮือนก็กินข้าวเหนียวแหละครับ แต่มื้อนี้พอดีคิดอยากข้าวเจ้าพอดี บ่ถนัดเลย กล้องดีกว่า ใส่น้ำมันอีกจักหน่อย ยาบ่ถนัดครับผม เลยเบิ่งสเปซสไตล์จักหน่อย คล่องแล้วครับที่นี่ เฮ็ดให้เสียงมันแตกออกจากกันก่อน ผัดพริกแกงครับผม แล้วก็กะเพรา ก็สิเอิ้นว่าจั่งใดดีครับ ผัดกะเพรากับแม่นใส่พริกแกงกะเพรานำ ก็มันสิแซ่บนำปลาดุกนานี่แหละครับ เนื้อมันสิบ่ สังเกตเบิ่งเนื้อสิบ่แตกง่ายคือจั่งปลาดุกรัสเซีย ที่เฮาซื้อมาตามตลาด ตามที่นานสุกครับผม หั่นป่นนี่ก็สิต้มโดนครับ ส่วนสิเปื่อย ตามด้วยมะเขือครับผม นี่ แล้วก็ใบมะกรูด ใบมะกรูดนี่ต้องขี่รถไปคว้าอยู่ในบ้านนะครับ หอมเลยว่ะ เมนูนี้แซ่บแน่นอนครับ เติมน้ำจักหน่อยครับวันนี้ คล้ายๆ ขั่วหนูครับ ขั่วหนูก็สิเฮ็ดแบบนี้แหละ แต่ว่าหนูมันสุก เติมน้ำ แต่อันนี้สิเป็นผัดพริกแกงกะเพราครับผม ปลาดุกนา มีสีสันขึ้นมาแล้ว ในคลิปนี้ให้ดีสินั่งกินให้เบิ่งครับผม สินั่งกินกับข้าวสวย บ่รู้ว่าสิมีคนมากินนำบ่ครับ แม่ก็นอนแล้ว น้องก็เดี๋ยวสิลองเอิ้นเบิ่งครับผม ตอนกลางวันฮ้อนครับ บ่ค่อยไปไสได้ เพราะว่ารถมอไซค์นี่มันสิตากแดด ไปไสทางไกลบ่ได้เลยครับ จังหวะช่วงเดือนมีนาเมษานี่ครับ ฮ้อนคักอีหลีครับ ภาคอีสาน ฮ้อนแบบนั่ง โดยเฉพาะเฮือนสังกะสี นั่งอยู่ซื่อก็เหงื่อออกครับ ดูแลสุขภาพครับผม ผู้ใดเฮ็ดไร่เฮ็ดนาไป แดดอันตรายครับ ไฟอ่อนโพดบ่ บ่แม่น คลิปนี้ลงครัวผู้เดียวเลยแหน่ มอดซ้ำ ใส่แก๊สครับผม <coughs> มันจั่งกระชับเวลาครับ กันดนครับ เทิงเฮ็ดผู้เดียวครับ เป็นแก๊สปิกนิก ตามด้วยกระชายครับ ใส่เรื่อย หาลางคนก็ใส่อันใดก่อนอันใดรุ่นก็บ่ฮู้ครับ แต่ว่าทางนี้นี่ใส่สไตล์ของผมเลย จั่งบ่ค่อยซ้ำไผครับ บางคนอาจสิใส่กระชายก่อนกระชายหลัง หรือหลายเทคนิคครับ แล้วตามด้วยบักแข้ง เขือพวง เด็ดลงเลย เก็บมา อันนี้ เก็บมาสดๆ อยู่สวนผักเลยครับ คลิปนี้คลิปยาวๆครับผม ผู้ใดที่เข้ามารับชมบ่ทันได้กดไลค์ก็ขอบคุณหลายๆครับผม ผู้ใดเข้ามาเบิ่งจนจบขอบคุณคักครับ ผิดพลาดจั่งใดก็บ่ด่ากัน ขอโทษขออภัยไปเลยครับผม คำเว้าคำจา ถึงแบ็คกราวด์อิหยังก็บ่มีเนาะ บ่มีแสง แล้วก็มีเสียงรถครับ โอ้ ต้องคิดไปนำ มีเสียงรถเข้ามาแทรกนำก็ขอโทษอีกรอบหนึ่ง หาคนใส่หูฟังอยู่ซื่อผมก็เข้าใจครับ รถมาแฮงๆ เรียบร้อยเลย ดังแฮงกว่าเสียงคนเว้าอีกเนาะ เดี๋ยวถิ่มไว้จักคราวครับผม ให้ผักให้บักแข้งบักเขือสุกก่อน แล้วเราจั่งสิมาปรุงเครื่องปรุงอีกทีหนึ่ง ให้หยอดเกลือนิดๆ ถิ่มไว้จักคราวครับทีนี้ พอบักแข้งกับบักเขือสุกจักหน่อย เราก็สิมาปรุงใส่เครื่องปรุงเลยครับทีนี้ มาผมใส่ผงชูรสก่อนเลย ผงชูรสนี่แล้วแต่คนสิมักนะครับ ถ้าลางคนก็บ่กินผงชูรสหลายจั่งซี้เนาะ ก็ใส่หน่อยก็ได้ครับผม เพราะว่าต้องบอกอีกทีหนึ่งครับ ช่องอินดี้นี่เฮ็ดสไตล์ตามเจ้าของกินครับผม แนวกินทุกอย่างแหละครับ อยากให้มันแซ่บเราต้องเฮ็ดตามรสชาติที่เรากินครับผม ใส่หลายใส่หน่อย บางคนก็บ่มักเค็มก็บ่ใส่เกลือใส่น้ำปลาหลาย ประมาณนี้ครับผม ตามด้วยน้ำตาลครับผม ให้กินหวานจักหน่อยครับ เน้นหวาน ใส่หลายเลย โอ้ พอแล้ว นี่จะเป็นของหวาน หยอดซีอิ๊วจักหน่อยครับผม เพราะให้มันมีสีเป็นตากินครับ แล้วก็น้ำมันหอยนิดนึงครับผม กลมกล่อม แล้วก็บักเผ็ดครับผม บักพริกซอยไว้เรียบร้อย บ่ลงแต่ทีแรก ย้านบักพริกมันแตก เดี๋ยวมันจะเผ็ดเกินไปครับ เดี๋ยวสิซิมเบิ่งครับบัดนี้ คนจักคราวก่อน เครื่องมันเข้ากันก่อน โอ้โห อื้อหือ ซิมใบมะกรูด ใส่น้ำปลาตามน้ำใหม่นิดหน่อยพอดีเลยครับ คงจะบ่ต้องใส่หยังอีกครับ รสชาติโอเคแล้ว แซ่บ เดี๋ยวที่รออีกนิดหน่อยครับผม จั่งสิใส่ใบกะเพรา แล้วก็ตบท้าย ตักไปกินกับข้าวสวยร้อนๆ นะครับ นี่ ใบกะเพราครับผม โอเคครับผม ปิดแก๊สเลยทีนี้ เดี๋ยวจะลงไปเสิร์ฟเลยครับทีนี้ คนให้เข้ากันแล้วก็ตักราดข้าวเจ้าเลยครับทีนี้ รับรองแซ่บแน่นอน เพราะว่าผ่านการชิมมาแล้ว แล้วก็ปรุงใส่ลงไปแค่นึง มันสิมีรสชาติหวานพอดี กลมกล่อมนัวๆ แค่นี้ดอก ครับผม สวัสดีทุกคนที่กำลังเบิ่งอยู่ครับ สวัสดีกล้องนะ
สวัสดีครับ
มาผมกินข้าวนำกันพอดี ปองมาไสก่อน
มาแต่ไปธุระครับ
นี่ตอบง่ายเกิน พอดีมันมาแต่ไปเฮ็ดเวียกอาบน้ำแล้ว มันจะแล้ว มากินข้าวแลงกันพอดีครับผม ทีนี้แกงน้ำจักหน่อยครับ ปลาจีเดือดทอด อื้อหือ ฟองแล้วก็ใส่ก้าง ใส่มือนำครับผม เบิ่งสิ หนังมันหยาบๆ เนาะ แต่ว่าเนี่ยมันเด็ดล่ะ ไม่ก็คือว่าเฮ็ดช่องเฮ็ดช่อง
เดี๋ยวถ้าว่างก่อนครับ ตอนนี้ยังบ่ได้ว่างครับ
ชุดได้แล้วบ่ ชื่อช่อง หาคือชื่อช่องได้ก่อนมา
ชื่อช่องก็ว่าได้อยู่ครับ
โอ้โห ขายโดนอยู่ตัวนี้บ่อยู่นี่ ชื่อช่องอันคือได้อยู่ เดี๋ยวเราเบิ่งครับผม เดี๋ยวหมู่มานำดูๆ นี่ล่ะ พอดีเพิ่นย้านโควิดพร้อม งานอยู่ โอ้ย รถเนาะ งานอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยกะอดขึ้นฮอดบ้านไว้ ลงมาอยู่บ้านครับผม ก็เลยอยากลองหาอาชีพเสริม อยากลองเฮ็ดยูทูบ ถ้าได้ขายของขายหยังนำ ถ้าได้เงินนิดหน่อยครับผม ค่าน้ำค่าไฟ ก็คือซื้อของให้ได้ครับ รอเบิ่งครับผม รอเบิ่ง เฮ็ดคลิปแบบใดก็เฮ็ดให้กินของเฮ็ดหยัง
นายเฮ็ดแนวกินนี่แหละครับ เพราะเป็นคนมักเฮ็ดแนวกินอยู่แล้วครับ
อื้อหือ
หรือว่าเอาแบบอาจารย์ออดดี
เราจะมักเนาะ เพื่อแนะนำเลย
สายจวด
หาให้กินนะ นำเสนออาหารอีสานนะ เป็นอื่นจำมันบ่ได้อยู่ เข้ากันไปยังกับเขือ เนื้อส่วนนะครับ ใบกะเพรา เนื้อเราสิได้อยู่ บ่ใส่มือ เอาแบ่งส่วนกัน ยังฮ้อนๆ อยู่ ข้าว <laughs> ข้าวฮ้อนอยู่ ตั้งอะไรอยู่ตั้ง คนนี่สามารถได้นี่ อื่นก็ไปถ่ายตัวไปว่าไงมันหม่องอื่น เปิดของคลิปแล้วเนาะ ถ่ายบรรยากาศ ปิดคลิปแชร์ไปก่อนเนาะ เฮ็ดช่องใหม่ๆ ถ่ายหยังก็ได้ บ่ย้านซ้ำกัน เฮ็ดเมนูซ้ำกันหลายเมนูอะ ปีสองปีเนาะ ตำบักหุ่งมันก็เจ้าก็ตำบักหุ่ง
มีสองอย่าง มื้ออื่นคันบ่ไปวังใหญ่ก็ในไปจมเอายอครับ ปลาจิโต
รอเบิ่ง รอเบิ่ง จมมันย้อนนี่ ผมย้อนนี่ พอไปฟังนำอยู่ ผมเนาะ อื้อหือ ครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม เฮ็ดแล้วก็ยาวแล้ว คลิปก็บ่อยากเอายาวหลายกว่านี้ครับผม พอดีพอดีเบิ่งแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม อย่าลืมกดซับสไครบ์ติดตามนำครับผม เพิ่นว่าอยากเฮ็ดคลิปแล้วก็ฝากช่องน้องเนยนำครับ ครัวน้องเนยเป็นภาษาไทยครับผม โอ้ เผ็ด <coughs> ผู้ใดบ่มักก็ขอโทษขออภัยไว้ ณ ตรงนี้ครับผม คำบอกคำจาอิหยังกะอย่าครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม ดูแลเจ้าของครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีนั่น กล้องนั่น
สวัสดีครับ
อื้อหือ